สวัสดีครับ เหล็กไม้ดำนาของชาวพม่า หลุยส่งมาถึงมือผมแล้วครับ รับวันนี้เอง สี่ กรกฎาคม
ขนส่ง ก็ นะห้าร้อยบาท แต่ว่าค่าขนส่งจากพะอังมาเมียวดีมาแม่สอดเนี่ยก็บวกให้หลุงเข้าไปกันแล้วกัน ผมก็จะขายนะครับท่านผู้ชมอันละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ค่าจัดส่งเนี่ยหกสิบบาท เดี๋ยวออเดอร์เข้ามาเลยนะครับ มีอยู่แค่แปดสิบอัน เพราะว่าผมจะเอาไว้ใช้เองเนี่ยยี่สิบอันนะครับ ก็เนี่ยครับอ๋อนะผมไปเปิดดูใน <laughs> ก็ก๊อปไปจากคลิปผมนะครับ ส่วนใหญ่
เมื่อก่อนโควิดนะครับ ผมได้ไปเที่ยวที่เมืองมะละแหม่ง แล้วก็ไปพบชาวนาชาวมอญเนี่ยนะครับ เขายืนดำนากัน ผมก็ถ่ายคลิปมานะครับ ไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่ว่าเมื่อมาเผยแพร่ที่เมืองไทยแล้วปรากฏว่าได้รับความสนใจมากครับ เพราะว่าข้อดีของการดำนาแบบนี้ก็คือมันไม่ปวดหลังนั่นแหละคือข้อสำคัญ แล้วก็ทำให้ชาวนาไทยก็ที่ยังต้องดำนากันอยู่ก็สนใจนะครับ ว่าจะหาซื้อไอ้เหล็กดำนาเนี่ยได้ที่ไหน หรือจะหาซื้อต้นแบบได้จากที่ไหน งวดนี้ปีมิถุนาเอ่อสองพันห้าร้อยสิบหก เอ่อผมก็ไปเที่ยวมะระแหม่งอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เลยไปหาซื้อไอ้เหล็กดำนาเนี่ยมานะครับ แล้วก็เอ่อไปหาซื้อทั่วมะละแหม่งเลยครับ ได้ราคาถูกก็ต้องไปซื้อที่เมืองมะละแหม่งเลยครับ นี่ครับเขายืนดำนากัน แล้วก็เอาเอาเหล็กเนี่ยนะครับ เหมือนไม้แทงกบเนี่ยมาต่อด้ามนะครับ ต่อด้ามเข้าไปเนี่ยเขาก็จะดำกันได้รวดเร็วนะครับ ดำเอ่อเขี่ยเอาตรงรากไปแล้วปัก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 ไป ข้อดีก็คือมันไม่ปวดหลังครับท่านผู้ชม แล้วก็หลายคนบอกว่าทำไมไม่ตัดปลายยอดกล้า เพราะว่าถ้านาไม่ใช่น้ำที่คุมน้ำระดับน้ำไม่ได้เนี่ยเขาจะไม่ตัดปลายยอดกล้าครับ เดี๋ยวบางทีฝนมาแรงๆ น้ำท่วมขึ้นมาก็ จะท่วมกล้าเปล่าๆ อันนี้เป็นคลิปที่ผมถ่ายใหม่เมื่อปีมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เขาก็สาธิตให้ผมดูเลยระหว่างยืนดำกับก้มดำเนี่ยมันมีความแตกต่างกันแบบไหนนะครับท่านผู้ชมก็เจอสถิติออกมาแล้วนะครับ ก็ความเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับความชำนาญไม่มีความแตกต่างกันนะครับ ส่วนการก้มดำเนี่ยก็จะปวดหลังแล้วครับท่านผู้ชมยืนดำเนี่ยก็ต้นจะตรงกว่านะครับ แต่ว่าต้องมีความชำนาญนะครับ ต้องเกี่ยวตรงราก แล้วเขาก็จะถือดำดำดำกันลงไปนะครับ เรียงหน้ากระดานกันแบบนี้เนี่ยเขาก็สาธิตให้ดูเลยละครับ ระหว่าง ดำนายืนดำกับก้มดำ ผมถามว่าแล้วส่วนใหญ่คนมอญใช้วิธีก้มดำหรือยืนดำ เขาก็ยังบอกว่าถ้าไม่มีไม้นะก็ต้องไปซื้ออะ ถ้าไม่มีไม้ก็ยังต้มก้มดำนะครับ แต่ถ้ามีไม้เขาก็นิยมที่จะยืนยืนดำกันมากกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ความเร็วหรือการลัดของต้นกล้าการฟื้นตัวของต้นกล้าเนี่ยไม่มีความแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ที่เขาไม่ตัดใบยอดกล้าเนี่ย ก็อย่างที่บอกเหตุผลประการเดียวก็คือ เพราะว่าถ้าเกิดฝนตกเยอะๆแล้วคุมระดับน้ำไม่ได้เนี่ยน้ำมันจะไม่ท่วมยอดกล้าครับแล้วกล้าที่เอ่ออย่าลืมว่าแถบนี้ไม่ได้มีการชลประทานนะครับเพราะนั้นเวลาฝนมานี่ฝนที่พม่ามันจะตกเยอะนะครับเวลาฝนมานี่เราคุมระดับน้ำไม่ได้ถ้ากล้ามันสั้นเกินไปมันมิดน้ำสี่ห้าวันกล้ามันก็ตายแล้วครับเพราะนั้นปล่อยให้มันยาวๆอย่างนี้ดีกว่ายังไงมันก็ไม่ตายนะครับมันก็รับระดับน้ำได้สูงได้มากขึ้นนะครับนี่เขาก็เมตตาผมมากเลย <laughs> ไปเขากำลังกินข้าวกลางวันกันอยู่นะครับแล้วก็ไปขอร้องว่าอ้าวน้องๆกรุณาช่วยหยุดมาดำนาให้พี่ดูหน่อยปรากฏว่ามีไม้อยู่สองอันเพราะว่าไม้ส่วนใหญ่เขาทิ้งไว้ที่ทุ่งนาก็เข้ามากินข้าวกันนะครับก็เลยอ่ะมีไม้สองอันก็ให้เขาดำกันสองอันแล้วก็อีกสองคนก็เลยมาร่วมที่จะดำแบบว่าใช้มือดำครับนี่ครับคือความแตกต่างยืนดำจะต้นสวยก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมก็อย่างที่ผมบอกนะครับไม่มีความแตกต่างกันเป็นนัยยะสำคัญนะครับความเร็วหรือความช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับความชำนาญครับแล้วก็นี่ครับเขาจะไม่ต้องเอากล้ามาลอยแพไว้ข้างหลังแล้วก็เนี่ยดำกันแบบนี้นะครับอ่ะเป็นว่าถ้าใครสนใจไม้ผมมีอยู่ประมาณซื้อมาเอ่อแบ่งขายได้ประมาณแปดสิบอันครับอันละหนึ่งร้อยบาทครับแล้วก็ค่าจัดส่งเอ่อหกสิบบาทครับแล้วก็เอ่อซื้อหลายอันก็ ก็หกสิบบาทนะครับผมมีอยู่แค่แปดสิบอันนะฮะแบ่งๆกันไปเอ่ออาจจะไปให้ช่างตีเหล็กเขาทำต้นแบบนะครับแล้วก็ลองฝึกก่อนให้เกิดความชำนาญนะครับแล้วก็ค่อยเอ่อหัดทำกันเยอะๆนะครับไม่ต้องไปซื้อที่พม่าหรอกครับก็เอานี่แหละเอาไปเป็นต้นแบบนะฮะก็นี่ครับเป็นภูมิปัญญาชาวมอญครับเขาก็บอกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยก็ถ่ายทอดกันมานานแล้วตั้งแต่บรรพบุรุษครับพ่อแม่ทำให้ดูเออก็เหมือนไอ้ชาวอินอินตะนะที่ทะเลสาบอินเลนะครับเขายืนพายเรือเนี่ยโดยที่เขาใช้ขาขาขาพายเรือนะครับแล้วก็ยืนนะอีกอีกขาหนึ่งก็ยืนอีกขาหนึ่งก็พายเรือนะครับแล้วก็มือสองข้างก็ลงข่ายหวานเหวี่ยงแหอันนั้นก็เป็นความภูมิปัญญาที่ได้รับการฝึกฝนแล้วก็ถ่ายทอดกันมาครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่านี่ครับก็เป็นความสวยงามความแตกต่างแล้วก็ความเอ่อบางคนบอกว่าเอาก็ก็เมืองไทยก็ใช้หวานเอาก็แล้วแต่ครับท่านสะดวกอย่างไหนก็ว่ากันไม่ได้บังคับกันไม่ต้องมาโจมตีกันนะครับว่าอันโน้นดีอันนี้ไม่ดีนะครับมันเป็นความแตกต่างมันเป็นภูมิปัญญาครับท่าน
ยืนดำมันจะเร็วกว่าไหม
လဲလဲတဲ့လူလဲလဲ แต่ လဲတဲ့ပေါ့
อ่าเอาแล้วแต่นะ
อยู่ที่คนပေါ့อยู่ที่คน
อยู่ที่คนทำอยู่ที่ความชำนาญ อ่ะผมขอสรุปอีกครั้งหนึ่งจากการพูดคุยบางทีเราสื่อสารกันไม่เข้าใจผมสรุปให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าการยืนดำเนี่ย มันก็จะเร็วแล้วก็ไม่ปวดหลัง ส่วนการก้มดำเนี่ยนะครับ มันก็จะปวดหลัง
มีความแตกต่างกันอยู่สองประการครับ ประการที่หนึ่งก็คือไม่ปวดหลังกับปวดหลัง ประการที่สองคือเอ่อความชำนาญครับ ถ้าเกิดว่าชำนาญเร็วดีเนี่ยก็ทั้งสองแบบก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนที่เอ่อที่เขาไม่ตัดยอดกล้าเนี่ยก็ไม่มีไม่ใช่มีเจตนาอะไรครับ เพราะว่าเป็นการเอ่อเราไม่รู้ระดับน้ำนะครับ ไม่ใช่ดำไปสามวันแล้วพายุมาฝนตกเยอะเนี่ยก็น้ำก็จะท่วมหมดนะครับ แล้วก็ถ้าเอ่อเอาเอายอดมันไว้ยาวๆเนี่ยน้ำมันจะไม่ท่วมครับท่านผู้ชม อันนี้มีเหตุผลประการเดียว ส่วนการฟื้นตัวหรืออะไรก็ก็โอเคครับ อันนี้เป็นของชาวมอญนะครับ ที่เมืองพม่าก็ไม่ใช่ว่ามีขายทุกที่นะครับ ต้องไปหาซื้อเอานะครับ นี่มาซื้อที่ตลาดเล็กๆ มีทั้งตลาดมีอยู่แค่ สี่ห้า อันเอง ที่มันขายไม่ดีอ่ะไม่ใช่อะไรท่านผู้ชม เพราะว่าอันหนึ่งมันใช้ไปโอ้โหเกือบจะตลอดชีวิตแล้วมั้ง <laughs> มันทนมากครับท่านผู้ชม นี่ก็ต้องมาซื้อเนี่ยมีด้ามมีด้ามอย่างนี้ครับเอามาต่อกับเหล็กเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมเนี่ยเขาจะมีด้ามไม้ขายด้วยนะครับ ราคาก็ไม่แพงหรอกครับ ด้ามไม้แล้วก็มีตัวเหล็กเนี่ยต่อกันนะก็ก็เลยมาซื้อเอาไปลองทำสาธิต แล้วก็ส่วนหนึ่งที่จะซื้อมาเยอะๆผมต้องเข้าไปซื้อในตลาดมันละแหม่งครับเพื่อเอามาฝากท่านผู้ชม เพื่อที่มีคนถามหาเข้ามาก็จะได้ซื้อเอาไปเป็นต้นแบบหรือทดลองเอาไปฝึกดูก่อนนะครับ ถ้ามันดีก็ขยายเผยแพร่แล้วก็ให้โรงกลึงเขาหัดทำเอา เอาต้นแบบไปนะครับ ไม่ต้องไปคิดเองทำเองการก๊อปปี้มาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ส่วนอย่างที่บอกนะครับ มันมีข้อดีคือนั่นแหละ มันไม่ปวดหลังนะครับ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยมันเป็นสัตว์กระดูกสันหลังตั้งตรงนะครับ ถ้าเรายืนทำงานไปเรื่อยๆทั้งวันก็ไม่ค่อยปวดหลังนะครับ เมื่อยขามากกว่านะครับ เมื่อผมขับรถกลับมาทางย่างกุ้งนะครับ ก็ผ่านเมืองสะเทิมหรือเมืองตะโทนะครับ ซึ่งเป็นเมืองมอญเป็นเมืองหลวงมอญเก่าเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็จะน้ำเยอะแถบนี้นะครับ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็กล้าเข้ามาสังเกตว่าเขาจะเอาต้นกล้ายาวๆน้ำครึ่งหน้าแข้งฮะอย่างเนี้ยโอ้โหถ้าไปก้มดำเนี่ยจมูกมิดน้ำแน่ เพราะนั้นเขาจะปลูกกล้าให้ยาวแล้วข้อสำคัญด้านหลังเนี่ยนะครับเขาจะมีหางหงส์นะฮะหนังหงส์เนี่ยครับเอาไว้ใส่ต้นกล้านะครับ แล้วก็เนี่ยก็ใช้วิธีดำนะก็ ส่วนส่วนส่วนมากนี่ก็คนที่ดำๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น รับจ้างมารับจ้างนะครับ รับจ้างดำนา เพราะว่าตอนนี้ก็แรงงานเอ่อก็หายากแล้วล่ะครับ แล้วคนที่อันเนี้ยต้องจำเป็นต้องใช้ไม้ยืนดำเพราะว่าน้ำมันเยอะนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นว่าถ้าเราไม่ใช้ไม้ดำเนี่ยแล้วเราไปตัดยอดมันเนี่ยมันจะปริ่มน้ำแล้วก็คุมระดับน้ำไม่ได้นะครับ ก็เลยต้อง ให้ปลายกล้ามันยาวๆ หลายคนทักท้วงเข้ามาว่าโอ้ยคนไทยตัดกล้าคนไทยตัดกล้า ก็คือไอ้ตัดยอดกล้านั่นเออมันเป็น เอ่อที่เราคุมระดับน้ำได้แล้วก็เป็นนาดอนนะครับนาลุ่มเนี่ยมันมันตัดไม่ได้เพราะว่าข้าวพันธุ์ที่เขาใช้นี่ก็ต้องเป็นข้าวพันธุ์ที่มันหนีน้ำนะครับก็คือน้ำมาก็ก็ยาวไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเป็นนาลุ่มนั่นเองนะครับท่านผู้ชม บางคนบอกว่าประเทศไทยใช้รถดำนาแล้วอันนั้นก็แล้วแต่ว่ากันไปนะครับแล้วนึกว่าที่เขาไม่มีหรอครับอันนี้มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับคนไทยก็เขาก้มดำนากันมาเอ่อผมอายุหกสิบแล้วก็เป็นลูกชาวนาด้วยก็ก้มก้มดำนากันมา <laughs> ตั้งแต่เด็กแต่เล็กแต่น้อยแล้วครับผมก็เพิ่งมาเห็นที่พม่านี่แหละครับประมาณสักสี่ปีที่แล้วเนี่ยเขายืนดำนากันก็เลยเอามาเผยแพร่ครับแล้วก็ได้รับความสนใจเอ่อพอสมควรนะครับอันนี้ผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมนี่แล้วก็ข้อสำคัญคือเขาก็ทำงานกันอย่างสนุกสนานพูดคุยหยอกล้อนี่ผมบังเอิญถ่ายไกลๆนะครับกระโดดข้ามคลองไปไม่ได้ก็อยู่อีกฟากคลองหนึ่งนะก็มาจอดรถอยู่ข้างทางแล้วก็ขออนุญาตเขาว่าขอถ่ายหน่อยนะครับเขาก็โอเคไม่มีอะไรเป็นค่าตอบแทนเขานอกจากทุเรียนที่ซื้อมาติดรถมาก็เลยจะพอกินกันไหมเนี่ยทุเรียนลูกนึง <laughs> สรุปก็คือเอาทุเรียนไปให้ลูกนึง <laughs> แล้วตอนที่ถ่ายคลิปทุเรียนส่งไปให้เนี่ยครับท่านผู้ชม <laughs> เขากระโดดข้ามคลองมานะตกอีกแล้วปรากฏว่า <laughs> กล้องก็โดนน้ำนะก็เลยถ่ายไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเลยไม่ได้เห็นฉากที่โยนทุเรียน <laughs> เขากระโดดมาเอาทุเรียนนะครับแล้วก็ขอบคุณชาวมอญอันนี้ที่เมืองสะเทิมนะครับสะเทิมหรือตะโทนะครับก็คนมอญเนี่ยก็เป็นบุคคลเผ่าดั้งเดิมที่เคยอยู่ในประเทศเมียนมาทางตอนใต้เนี่ยนะครับ ที่มะละแมงสะเทิมนะแต่ผมสังเกตดูนะชาวชาวกะเหรี่ยงไม่ไม่ยืนดำนานะครับแล้วก็ชาวพม่าแถวตอนกลางก็ไม่ยืนดำนาไม่ยืนดำนาก็ยังก้มดำกันอยู่นะครับแต่ว่ามีเฉพาะเท่าที่สังเกตนะครับก็มีเฉพาะชาวมอญนี่แหละแต่ว่าคนที่มาดำนาเนี่ยก็ทราบข่าวว่าก็เป็นชาวพม่าซึ่งอพยพมารับจ้างดำนาเนี่ยมาจากแถวโน่นแหละครับพุกามสกายโน่นแหละครับท่านผู้ชมครับบางที่ก็ทำหางหงยากหน่อยครับก็เอากระบุงเนี่ยนะครับเอากระบุงเนี่ยมา ผูกไว้ตรงหลังแบบนี้ครับตะบุงหรือตะกร้าเนี่ยนะครับแล้วก็เอาไว้ใส่ต้นกล้าเห็นไหมครับว่า กล้ามันจะยาวเพราะว่าน้ำมันเยอะครับเนี่ยเขาเอากระบุงมา แทนหางหงครับเป็นกระบุงแทนนะท่านผู้ชมก็พัฒนากันแล้วแต่
สวัสดีครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมกลับจากพม่ามาแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ครับแต่ว่าเอ่อไอ้เหล็กดำนาน่ะผมก็ฝากหลุยมาคือต้องให้หลุยเอ่อ ขับ <laughs> ขับฝ่าดงปืนจากพะอังมาเมียวดีผ่านกอกระเร็กนะครับแล้วก็มาเมียวดีแล้วก็ให้เดินข้ามจากเมียวดีนะมาแม่สอดแล้วก็มาส่งบริษัทขนส่งไทยที่แม่สอดส่งมาให้ผมครับก็ค่อนข้างจะหลายขั้นตอนนะครับบางคนบอกว่าทำไมไม่โหลดขึ้นเครื่องบินโหถ้ามันโดนยึดแล้วเขี่ยทิ้งไปบนเครื่องบินผมก็เสียโอกาสสิครับ ท่านผู้ชมผมก็ไม่กล้ารับออเดอร์นะครับเพราะว่าของมันยังไม่ถึงมือ กลัวว่าเอ่อ รับออเดอร์ไปแล้วเดี๋ยวไม่มีของส่งให้โดนทหารกะเหรี่ยงหรือทหารพม่ายึดกลางทางเพราะว่ามันไปเป็นเอาไปเป็นอาวุธได้ครับแต่ว่าวันนี้เอ้าหลุยได้ส่งมาถึงมือผมแล้วครับ นี่ครับเหล็กดำนาเนี่ยเออมันก็เป็นง่ามๆอย่างนี้แหละครับ จริงๆบางคนบอกว่าทำเองก็ได้ <laughs> ไม่ต้องมาซื้อคุณเข็มหรอกโอ้โหจะซื้อผมสักร้อยบาทนี่นะยังต้องคิดแล้วคิดอีกอ่ะไม่เป็นไรบอกกันเดี๋ยวไปทำเองก็ ถ้าจะไปทำเองก็ไปทำเองครับไม่ต้องคอมเมนต์มานะครับเออผมจะให้คนที่อยากได้เอาไปเพราะผมมีแค่ร้อยอันนะครับ เออเดี๋ยวอ่ะหลุยก็ได้ส่งมาจากบริษัทเคอรี่เนี่ยส่งมาจากแม่สอดครับเนี่ยร้อยอันนะ
ผมก็จ่ายค่าน้ำมันให้หลุยขับมาจากโน่นแหละครับพะอังเอามาส่งที่เมียวดีแล้วก็ข้ามมาแม่สอด
ขนส่งจากพะอังมาเมียวดีมาแม่สอดเนี่ยก็บวกให้หลุงเข้าไปกันแล้วกันผมก็จะขายครับท่านผู้ชมอันละหนึ่งร้อยบาทนะครับค่าจัดส่งเนี่ยหกสิบบาทเดี๋ยวออเดอร์เข้ามาเลยนะครับมีอยู่แค่แปดสิบอันเพราะว่าผมจะเอาไว้ใช้เองเนี่ยยี่สิบอันนะครับก็เนี่ยครับอ๋อนะผมไปเปิดดูใน <laughs> เขาก็ก๊อปไปจากคลิปผมนะครับส่วนใหญ่นะก็เห็นเขาขายกันอยู่หลายร้อยอยู่นะครับก็โอเคเอ่อ ถ้าว่าแพงก็ไม่ต้องซื้อนะครับใครคิดว่ามีประโยชน์ก็เอาไปใช้ก็แล้วกันบางคนบอกใช้เครื่องดำนงดำนาแล้วก็ก็ไปใช้นะครับก็หลายคนก็ยังอยากจะเออเอาเป็นว่าเนี่ยแหละครับเอาเอาเอาก๊อปเอาไปใช้เลย นะครับบางคนบอกซื้อไปเป็นต้นแบบก็ได้นะครับอ่าออเดอร์เข้ามาศูนย์ เก้า หก สี่ หก เก้า หก สาม ห้า เก้าครับเหล็กดำนาครับแบบดำนาแบบพม่าแบบมอญครับ โอเคนะครับ